เพราะว่าสตอรี่เทลหลอนของเราในวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องราวของผีไทยอีกตนหนึ่งเหมือนกัน ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก็เฮี้ยนเหมือนกัน
คนโบราณน่ะเขาเอาสมบัติไปฝังดินซ่อนไว้กันทั้งนั้น วันนี้เราขุดกันมาทั้งวันแล้ว ยังไม่เจอสมบัติสักชิ้นหนึ่งเลย ไม่รู้ว่ามันจะมีจริงหรือเปล่าไอ้สมบัติบ้าอะไรเนี่ย แต่วินาทีนั้นเอง โชคสะดุ้งตกใจกลัวสุดขีดเพราะเงาที่ปรากฏออกมานั้น มันไม่มีหัว ร่างไร้หัว ก็พุ่งลงมาบีบคอโชคโอ๊ยปล่อยกู ปล่อยกู
ปู่โสมเนี่ยไม่ได้มีลักษณะที่ตายตัว จะมีทั้งคนที่เต็มใจเป็นผู้เฝ้ากับ 2ผู้ที่ถูกฆ่าเพื่อให้เฝ้า
เออ
มีเรื่องเล่าของพระองค์เจ้าพีระ เห็นตรงพุ่มไม้มีร่างของผู้ชายคนหนึ่ง แต่งตัวเนี่ยเหมือนนักรบโบราณ คอใหญ่ตัวใหญ่แขนขาใหญ่แต่ว่าไม่มีศีรษะ
ซึ่งจริงๆอะเรื่องกรุสมบัติเนี่ยค่ะไม่ได้มีแค่ที่วัดกุฎีดาว มันมีเรื่องกรุสมบัติที่วัดราชบูรณะด้วย